ออกกำลังกายมา ห้าถึงหก เดือนแล้วยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลย วันนี้จะมาลองชั่งน้ำหนักซะหน่อย ออกกำลังกาย สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์ อาหารก็คุมบ้างเป็นบางมื้อ เมนูไหนที่อยากกินแล้วอร่อยๆก็ทำกิน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เท่าไหร่กันนะ ว้าว น้ำหนัก หกสิบแปดจุดแปดเจ็ด กิโลกรัม เราสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ น้ำหนักเกินค่ามาตรฐานมานิดเดียว มาดูค่า บี เอ็ม ไอ กันบ้าง เป็นไงดูซิ ก็เกินค่ามาตรฐานมานิดนึงเหมือนกัน มาดูค่าไขมันกันบ้าง ของเราอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกินมาตรฐานมานิดหน่อย ถ้าจะให้เข้าเกณฑ์ต้อง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงไป มาดูเกณฑ์กล้ามเนื้อกันบ้าง โอเคเลย อยู่ในเกณฑ์สุขภาพดี เกือบ perfect เลยนะ มาดูค่าน้ำในร่างกายกันบ้าง โอ้โห perfect เลย เพราะเราดื่มน้ำอย่างน้อย สอง ลิตรต่อวันนะ มาดูค่าอัตราการเผาผลาญพลังงาน โอ้โห อยู่ในเกณฑ์สุขภาพดี ค่อนไปทางสูงด้วย โอเค อย่างนี้ต้องออกกำลังกายเพิ่มความหนักต่อไป อืม แล้วโปรตีนที่กินล่ะ ก็โอเคเลย ค่อนไปทางสูงด้วย ผ่านผ่านผ่าน มาดูค่าอายุร่างกายกันบ้าง โอ้โห สามสิบ โอเคเลย เพราะตอนนี้เรา สามสิบ บวกบวกบวก เยี่ยม ถ้าเกณฑ์ระดับของความอ้วนอยู่ในระดับไหนนะ โอ้โห ภาพรวมแล้วสุขภาพดีเลย แบบนี้ก็ดีเลย ทำให้เรารู้ค่าต่างๆของร่างกาย จะได้วางเป้าหมายและวางแผนการออกกำลังกายให้ท้าทายขึ้น